สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พี่โจเอาลาบปลาดุกมาฝากนะคะ พี่โจซื้อปลาดุกมาจากร้านเอเชียนะคะ เป็นปลาดุกที่เขาเอาไส้กับขี้ข้างในเนี่ยออกหมดแล้วนะคะ พี่โจก็จะเอามาล้างให้สะอาด บางคนเขาก็จะล้างด้วยเกลือนะคะ แต่ว่าพี่โจจะล้างแบบน้ำเปล่าๆนะคะ ธรรมดานี่แหละค่ะ ก็ให้มันสะอาดนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ พี่โจจะเอามาบั้งนะคะ ทั้งสองด้านเลย อันนี้คือปลาที่บั้งเสร็จแล้วนะคะ บั้งเสร็จแล้วก็เอามาหมักนะคะ กับผงหมักย่าง ถ้าคุณผู้ชมไม่มีก็หมักตามใจชอบได้เลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่ปลาลงไปทอดนะคะ ไฟแรงปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมาก เดี๋ยวปลาจะไหม้นะคะ พี่โจก็จะทอดข้างหนึ่งให้มันสุกนะคะ ไม่ติดกระทะ แต่แล้วก็จะกลับด้านนะคะ ก็ทอดไปจนสุกทั้งสองด้านเลยนะคะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ ก็ตักใส่ตะแกรงนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วเราก็ไปทำน้ำราดนะคะ พี่โจจะใช้ผงลาบนะคะ น้ำตกของโลโบนะ จริงๆแล้วรสชาติอร่อยอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากเพิ่มรสชาติเพิ่มเติมตามที่ตัวเองชอบนะคะ ก็ใส่เลยนะ พี่โจก็ใส่น้ำปลานะคะ น้ำตาล น้ำมะนาวนะคะ หรือเลมอน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำอุ่นนะคะ ไม่มีน้ำอุ่นก็น้ำเปล่านะ หรือว่าน้ำซุปก็ได้เนาะ แล้วก็คนๆให้เข้ากัน ใส่หอมแดง แล้วก็ใบมิ้นท์ หรือว่าใบสะระแหน่เนี่ยนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันอีกทีนึง แล้วก็เอาไปราดนะคะ พี่โจ๊กก็จะเอามาราดบนตัวปลานะคะ ก็จะได้แบบลาบปลาดุกทั้งตัวแบบนี้นะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ